สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กับผมช่อง GGdeMon นะและอยู่ในเกม Super Sus กันก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนเล่นบทบาทฝ่ายลูกเรือกันนะ ก็บทบาทที่ผมจะสอนเล่นนะครับ ก็ จะเอาเป็น วิศวกรแล้วกันนะครับ วิศวกร ความสามารถของวิศวกรคือ สามารถซ่อมแซมภารกิจด่วน ระยะไกลได้นะครับ ก็คือ2ครั้งนะ เมื่อก่อนแค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้โดนบัฟมาเป็น2ครั้งนะ และสามารถมุดท่อได้นะครับ แต่ คูลดาวน์มุดท่อก็ยังเหมือนเดิมนะ ส่วนเสื้อผ้า ใส่เป็น
อันนี้มันบล็อกหมู
ส่วนหัวนี่ต้องเป็น เอาหัวหายไม่ใช่ เสื้อหาย โอเคนะครับ เราก็ อย่าไปนึงแป๊บหนึ่ง ถ้าจะเล่นแป๊บหนึ่ง โอเคกดเลย <laughs> ตกใจหมด เอาอะไรเดี๋ยว อะไรครับเนี่ย อะไรอะ
ไม่ การก็
ไอพวกเด็กนี่ไม่ไปโรงเรียนกันเลยเนี่ยเหมือนไอ้บาสเลย
รุ่นต่อไป
ไอ้บาสก็ไม่ไปโรงเรียนเนี่ย ไอ้เล้งจะร้องไห้ทำไม เราได้เป็นวิศวกรนะครับ แต่งชุดวิทย์มาต้องได้หรือวะ ใครที่ขอให้ผมเล่นแบ็คแจ็คตอนนี้อย่าเพิ่งดีกว่านะครับ เพราะว่าผมยัง ไม่มีเวลาเลย เพราะว่าผมต้องทำฝ่ายลูกเรือให้เสร็จหมดก่อนนะ เราใช้ไปเลยไม่ต้องกักของ อะไร เอาโดนปาดไหมเนี่ย
เนี่ยขนาดเกมนี้ถ้าเกิดมันชนะกูเนี่ยมันจะขึ้นแรงแล้วเนี่ยแม่งยังยอมอยู่เลย
โอเคนะครับ ก็ มันขึ้นมาแบบนั้นดีกว่า เราเป็นวิศวกรนะ เรายังไม่ได้บอกอาชีพเลย ว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะ โอ้โห สีม่วงปาดต่อหน้าเลยเหรอ สีม่วงปาดสีน้ำเงินต่อหน้าผมนะครับ ที่ห้องไฟนะ ผมเป็นวิศวกรนะ พอดีมุดท่อไปแล้ว เขาก็รีบปาดเลยอะ เหมือนเขาพยายามจะมุดท่อตามด้วยสีม่วงอะ
เออไม่รู้ครับ เพิ่งดาวน์โหลดไฟล์เสร็จที่ห้องนักบิน
เฮ้ยม่วง อุตส่าห์เชื่อใจ แต่เกมนี้ไม่เชื่อใจใครไม่ได้หรอก
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาฝาท่อแถวแถวห้องไฟมันเปิด ผมอยู่ในห้องกล้อง ซึ่งมันเชื่อมต่อกัน ห้องข้างๆคือห้องไฟ เลยมันเลยดูได้ ไม่รู้นะว่าสีม่วงจะแบบว่ามุดมาที่ห้องกล้อง
ไม่มีนายอำเภอ
ส่วนที่ผมอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
บ้าปะเนี่ย
อ้าวเหรอ นึกว่าแต่แดงเป็น วิศวกร
เราอยู่ ห้อง ออกซิเจน
ไปไปไป
เป็น spy ครับ
ไปเล่นนอกยานนะ
ผมยอมรับเลยว่าผมเป็น spy ครับ
โอ เค
เบ่งกล้ามดิ
ปกป้องผมด้วยนะ เออผมรับประกันคุณได้สีฟ้า
แขนติดกระดูกจังวะในขาพ่อเนี่ย
ปกป้องผมด้วยผมจะบอกคำคำหนึ่งผมเป็นแฮกเกอร์นะครับ ผมกำลังดูไอ้ที่มันเป็น skill ของแฮกเกอร์ครับ
ติดยาไปเดี๋ยวมึง
แม่ง ไอ้สีม่วงแม่ง
อย่ามาเลย
เชือดไอ้สีน้ำเงิน
ติดยารู้
ต่อหน้าที่ผม
เนื้อเลยรู้
ดู skill แฮกเกอร์อยู่เลย
ดูไม่หนังไม่มีเนื้อเลยมีแต่หนังติดกระดูกไอ้เหี้ย
เออ คุณสีฟ้าปกป้องผมด้วยครับผม
โอ้โหมึงดีมึงดีเนี่ย เอาสีม่วงไปครับ เพราะว่าผมมุดท่อ
ครับ
จะรีบปาดไปไหนสีม่วง ไม่มีนายอำเภอด้วยนะ บอกไว้ก่อนเกมนี้อะ ไม่มีทางจะฆ่าตัวตายนะครับ
ผมประหลาดผมโหวตตัวเองก็ได้ครับ
มันไม่มีใครมาฆ่าตัวตายหรอกนะ โอ้โห อะไรเนี่ย อยู่ดีก็ปาดโชว์เฉย แถมจะโดดท่อโชว์ด้วย
เอาอีกแล้ว
ไหนดูดิ มีคนทำไหม ถ้ามีคนทำจะได้เก็บ skill ไว้ โอเค มีคนทำอยู่ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินมานี่ก่อน เราเสร็จภารกิจหมดแล้วนะ
เข้าทีวีเข้าทีวี
อะไรฆาตกรจะเลี่ยมเปิด จะเลี่ยมเหรอ ใช่ไหมวะ คนเนี้ย
มาดูว่า
สีขาวกับสีส้ม สีเหลือง
คิเมซึโนะยาอิบะไอ้มันทำภาพหมู่บ้านช่างตีดาบออกมานะไอ้อนิเมะ ได้เจอเคโกะ
แป๊บนึงดิอัดคลิปอยู่ ขออัดคลิปจบก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องรีบเปิด สีขาวไม่น่าใช่ป่ะ อันนี้ไม่รู้นะว่าใครเป็น อะไรไม่แตะโหวตอะ งง สีน้ำตาลกับสีส้ม เพราะผมมุดท่อนะครับ ก็เลยเขาอาจจะ วางเพลิงยังไม่ทันได้นะ <coughs> สีน้ำตาลกับสีส้มไม่ได้เป็น สีน้ำตาลสีส้มไม่ได้เป็นแล้วใครเป็นมาเนี่ยโอ้ยหายากอีก ไม่รู้ว่าสีแดงเป็นปะ
สีเขียว100%ครับ ผมเป็นแฮกเกอร์ ผมกำลังดู skill ผมกำลังดูไอ้นั้นอยู่แล้ว สีเขียวฆ่าสีชมพูครับ คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ ผมเป็นแฮกเกอร์ มันมีแฮกเกอร์คุณต้องระวังดีๆหน่อยแฮกเกอร์มัน cooldown ไว และอีกอย่างหัวสีเขียวออกเลย แต่ผมไม่มั่นใจมากนะ เพราะว่าแบบ มันเห็นแค่ หนังตาครับ แล้วว่า ดูไม่ทันนะครับ แต่ผมว่าลองโหวตสีเขียวก่อน
เจอคนเล่นแล้วอ่ะ
ผมไอ้นี่แล้วนะ ผมเห็นสีส้มกับสีน้ำตาลเขาสแกนแล้ว คือว่า ผมก็สงสัยสีแดงด้วยนะ แต่มี spy ลองเอาเขียวออกก่อนก็ได้ ถ้าเขียวไม่ใช่ มีใครเห็นสีแดงมุดท่ออีกไหมล่ะ ผมเป็นวิศวกรนะอันนี้บอกไว้ก่อน
ผมมี quest สแกนตัวครับ เดี๋ยวไปดูผมสแกนตัวที่ห้องพยาบาลหน่อยครับ
โอเคล่ะ ผมอยู่ที่ห้องตัวเองพอดีผมไม่ได้มุดท่อเลยครับ ผมเป็นลูกเรือปกติ ผมไม่ได้มุดท่อ
มันได้ยินทุกอย่าง
เออผมเป็นนะครับ
เอามันเป็นติ
ชมพูน่าจะวางเพลิงนะครับ
เว้ย
ดูท่าแล้ว
บ่ได้ฉีดแล้วโควิดว่ะเอ้ยบ่ได้ฉีดวัคซีนเลยว่ะนี่เป็นเบิดล่ะ
ฟังผมนะ เออ
โหวตสีเขียวครับ
มี quest สแกน3คนเลยเหรอ นี่มันหานะเนี่ย
ชมพูน่าจะวางเพลิงนะ ดูท่าแล้ว
ฟังผมก่อน quest สแกนมี3คนหายาก
ผมเป็นฆาตกรครับ มาเกมติด บอก
ช่างมันเถอะ
ผมข้ามแล้วกันครับ
คุณไม่ใช่คนโกหก
เฮ้ยกูก็อยากกูติดคือกันเพราะว่ากูก็มีละไอเนี่ย
โอเค เร็วหน่อย
บ่ติดดอกสัน
ผมขอข้ามนะครับผมไม่รู้จะโหวตใคร
บ่ติดก็ได้
มีคนน่าสงสัยเยอะมาก
สีเขียวสีเขียว
อ๋อไม่จบไว้ในเกม เกมบั๊กอีกปะเนี่ย หน้าสีเขียวเป็น spy ไม่น่าลอกแฮกเกอร์ได้
เนี่ยเราก็ชนะแล้ว
โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละมั้ง วิศวกรนะ ความสามารถ ไม่มีอะไรมากเลยครับนอกจากโดดดึงๆในท่อออกแค่นั้นแหละ
จะวางเพลิงเสร็จแล้วเหล็กฆ่าคนอยู่ไหน
ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมมาติดตามช่องนี้กันด้วยนะ